Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman กับเกม Jurassic World The Game Season 2 นะครับผมก็กลับเข้ามากันแล้วนะ วันนี้ก็ทั้งวันเพิ่งจะเข้ามานะครับ ไม่ได้มีเวลาเลยนะครับ และอีกอย่างก็เมื่อเช้าก็เกิดเหตุที่ไม่คาดคิดคาดฝันขึ้นกับผมนะครับ นั่นก็คือผมทำโทรศัพท์หล่นลงมาจากชั้น 2 นะครับ <laughs> เรียกว่าล่องลอยออกมาอย่างอิสระภาพนะครับ ตกสู่ลงพื้นปูนอย่างต้องเรียกว่าไงกระจาย <laughs> เรียกว่ากระจายไปเลยนะครับ ก็เป็นโทรศัพท์เครื่องที่ผมใช้เล่นเกม Jurassic World อยู่เป็นประจำเลยนะครับ แล้วทำการโอนถ่าย ID กันแบบโอ้โหจ้าละวันเลยทีเดียว <laughs> ให้มันได้อย่างนี้สิ ไปซะแล้ว Poco X4 <laughs> ให้มันได้อย่างนี้สิ <laughs> G อะไรจำชื่อยี่ห้อจำชื่อรุ่นโทรศัพท์ไม่ได้ <laughs> X4 GT นะครับพังไปซะแล้วนะครับให้มันได้อย่างนี้สิไม่รู้จะซ่อมได้หรือเปล่านะอ่ะมาพูดเรื่องของเราก่อนดีฝ่านะครับผมก็เลือกพูดเรื่องของผมมานานแล้วก็ตอนนี้ก็2 ทุ่มแล้วนะครับ จริงๆผมเข้ามาช้าด้วย สองทุ่มสิบเก้า นาทีแล้วนะครับวันนี้ลีกก็เปิดแล้วนะครับก็ในเย็นวันศุกร์นะตัวที่เราจะแย่งชิงกันนั่นก็คือแพนเทอร่านะครับ <laughs> เป็น Twin Panthera นะครับดังนั้นการที่เราจะได้นะครับเราก็ต้องอยู่ rank Dominator เท่านั้นนะครับจะได้ถึง2ใบเลยนะแล้วมีอัตรา drop แบงค์อย่างละพันอย่างละพันนะครับอ่ะไปเริ่มลุยกันเลยดีฝ่านะสำหรับ ลีกแพนโดล่านะแพนโทล่าดิ <laughs> มาดูซิว่าจะแข็งแกร่งตื่นเต้นเร้าใจกันหรือเปล่านะครับโอ้โหแต่มันน่าเสียดายทำไมมันไม่ปลดล็อกวะไม่เข้าใจนะครับ GM เท่านั้นที่เธอแกล้งฉันอยู่เป็นประจำ <laughs> ให้มันได้อย่างนี้สิอ่ะไปลุยยกแรกเริ่มงี้ไปก่อนแล้วกัน ก็ฝากเพื่อนๆทุกคนสนับสนุนผมด้วยนะครับ กดแชร์กดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับดูวิดีโอเยอะๆหน่อยเพื่อระดมทุนในการซื้อโทรศัพท์ใหม่ให้ผม <laughs> เพื่อที่จะลงคลิปต่อไปนะครับตายซะอย่าอยู่เลยโมโหจัดๆพูดไปพูดมาก็วนโทรศัพท์พังอยู่ดิ ให้มันได้อย่างงี้โอโค X4 GT ของกู <laughs> มึงตายซะจุเตียงโกสลัด <laughs> ให้มันได้อย่างงี้ ใครก็สู้เราไม่ได้เราแข็งแกร่งจัดๆเลยผมว่าวันแรกคงไม่เท่าไหร่นะเพราะว่าคนอาจจะผิดหวังเรื่อง Twin กันนะครับ <laughs> แจกมาได้ Twin Gate <laughs> ให้มันได้อย่างงี้เก็บไปหนึ่งด้วยนะครับตายซะอย่าอยู่เลยนี่นะ ไปซะจุดเตียงโกซอรัสนะครับมาตัวนะลาบาบาย <laughs> ที่มันชื่อลาบาบายนี่แหละนะลาบาเลนมา ลาบาเรนมา เดี๋ยวเจอกันหน่อยไอ้เข้น้อยแห่งยุคจูราสสิกมันเป็นจระเข้หรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะเฮ้ยสะเทือนนิดนึงหัวมาตัวเดียวพอแล้วมั้งเนี่ยอาการนี้ ผมจะได้เท่าไหร่วะเนี่ยแต้มแต่ผมยังไม่ได้ต่ำกว่า20แสดงว่ายังไงถ้าเราสู้ชนะมันก็ไม่ต่ำกว่า20นะเพราะผมยังไม่เคยได้ต่ำกว่า20เลยนะครับ <laughs> เชิม21นะครับซึมเฮ้ยทะยานไปไกลมากเลยนี่ขนาดเข้ามาช้านะครับเนี่ยโอเค <laughs> เดี๋ยวอีกทีเดี๋ยวกูจะไปแรงเงินแล้ว <laughs> ไม่อยู่แล้วตรงนี้มาตุ๊ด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 โอ้ยได้แบงค์ตั้งแต่หัววันโอ้โห สุขใจเลยเราเศร้ากันทำไม <laughs> ได้แบงค์แต่หัววันเลยนะอ่ะขอเก็บของหน่อยก็แล้วกันนะไหนๆก็ไหนๆแล้วอ่ะตรงนี้ผมก็ใกล้ได้อีกใบหนึ่งแล้วนะสำหรับใครที่ทำ season pass นะครับก็ใกล้จะหมดเวลาเต็มทีแล้วนะเหลือแค่7วันกับอีกแค่1ชั่วโมงเท่านั้นนะครับผมก็จะได้อีกใบหนึ่งแล้วนะเนี่ย14,800เองของผมนี่มือ12,000อุ้ยใกล้แล้วอ่ะใกล้แล้ว มีเปอร์เซ็นต์7วันเองโอเค ก็จะได้2ใบนะครับเป็น twin เหมือนกันนะครับ <laughs> season pass หน้า เป็นตัวอะไรผมยังไม่รู้นะครับผมจะบอกไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวคนก็จะจ้องจะถามไง ถ้ารู้ก็ตอบหมดแหละพูดเลยไม่มีกักวันนี้เลยก็กลับเข้ามากันแล้วนะครับผมก็ต้องดูโฆษณาก่อนนะทุกคนอย่าว่ากันนะครับผมโอ้โหเว้ย ดูเดือดดูเดือดอะวันนี้ แจ๋วจำสดๆเฮ้ยแต่เราได้เปรียบอยู่นะถ้าเอากันจริงๆนะอะ <laughs> ได้เปรียบอยู่มั้งอาการนี้ <laughs> ไม่น่าได้เปรียบเลยโอ้โหมันการ์ดทองทั้งนั้นเลยนะบ้าที่สุดเลยนะมาแต่มันมีกินพืชเว้ยเราไม่กลัวเรามีกินเนื้อ <laughs> แต่เราเอานกมาทำไมวะเดี๋ยวทุกคนก็จะรู้นะว่าผมเอานกมาทำไมนะครับทำอย่างนี้นะมา เฮ้ยป้องกัน2เลยอะจิตใจไม่มาดมั่นชิบหายแล้วโดนแน่ <laughs> ถ้าผมโดน2มีเปอร์เซ็นต์ตายสูงเลยนะบวกค่าอาจิแล้วนะครับน่าจะโจมตีอยู่ประมาณ240หน่อยๆนะครับชิบหายแล้วตายแน่นอนโจมไหมโจมไหมใจมันจะแน่ไหมดูสิ ไม่โจมตีนะครับโอเค อยู่รอด <laughs> น่าจะเป็นผู้เล่นใหม่นะครับแต่ว่าก็มีการ์ดทองหลายใบเลยทีเดียวแต่ว่า เมื่อการเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยก็เลยแบบว่ายังกลัวๆไงกลัวๆซ้ำโจมตีแบบกลัวๆกล้าๆใจไม่กล้าพอ <laughs> มันผิดกับพี่พี่ผ่านมาหลายสมรภูมิรบจะจัดแล้ว เตรียมตัวเตรียมใจได้เลย <laughs> จะขยี้แกโจมตี1โจมตี2โจมตี3เหลือไว้เพื่อน4สบายเบอตายซะมันรู้ตัวว่าต้องตายเก็บ stack ไว้ตัวหลังก็ไม่นะเก็บ stack ไว้ตัวหลังใช่ไหมมาเลย เอาชนะฉันไม่ได้หรอก จะบอกให้ฉันนี่เป็นนกที่ว่องไวที่สุดเดี๋ยวฉันจะล็อกหลบซ้ายล็อกหลบขวา ดูสิแกจะฟิตโดนไหมมาเลย ไม่กล้าโจมตีนะครับกลัวล้มผมไม่ได้นะครับลังเลจะจัดโจมตีวะโจมตี5เลยชิบหายแล้วโดนก็ให้ ไปแล้วนะครับ จัดการมาเลยมากระลองยังไงเราชนะแน่ๆโจมตี1โจมตี2โจมตี3จะ400-500เราก็ไม่กลัวเพราะว่า damage เราเพิ่มจะจัดอุ้ย มันแทบไม่มีเลยอะป้องกัน1ก็พอโถ่เอ้ยแค่35ตายซะนี่นะไม่ถึง35ด้วยมั้ง33โอเคมาเลย มาเล็บยาว ยังไงแกก็จิ้มฉันไม่โดนง่ายๆหรอกเพราะฉันตัวเล็กยังไงล่ะเดี๋ยวฉันจะกระโดดลอดกรงเล็บไปแล้วก็มงแกดูเขาฉันสก่อน ว่าจะรอดเหรอไม่มีทาง ป้องกันไม่อยู่หรอกจะบอกให้ฉันมันเนื้อสายกัดโดยเฉพาะตายซะนี่แน่ขวนหน้าก็ให้เรียบร้อยวู้ฮู้ชนะแล้วเว้ย โอ้โหได้33แน่มากระลองไม่ธรรมดาข้ามแรงแล้วเว้ยเอ้ยบอกแล้วไม่ดูเดือดเท่าไหร่ว่ะเฮ้ยดูดิยังไม่ถึง100เลยอะทุกคน โอ้โหวันแรกของผมนี่ราชาการ์ดทองมันต้องทองแล้วว่ะนาทีนี้ไม่ทองไม่ได้แล้วนะอาการนี้ตุ๊ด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 แทน ได้เงินนะครับ <laughs> ทีแรกได้แบงค์ทีสองได้เงินว่ะให้มันได้อย่างนี้สิวัยรุ่นเซ็งเหมือนกันนะเนี่ยผมจะเปลี่ยนแล้วนะผมจะไม่ใช้แถวนั้นแล้วนะเพราะว่าดูจากลักษณะแล้วว่าฝั่งตรงข้ามเริ่มจะโหดหินขึ้นนะครับผมจะมาเอาใช้แถวนี้แล้วนะครับเอาตัวนี้นะครับแล้วก็เอาตัวนี้ แล้วก็เอา มีนุกสักตัวไหมนุกไปสักตัวโอเคแค่นี้ก็น่าจะได้แล้วนะ ไหวอยู่อะเราแข็งแกร่งอยู่แล้วโถ่ใครไปทำอะไรเราได้ง่ายๆไม่มีอะเลย ถ้าบอกผมเสียงแปลกๆยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่าผมเหมือนจะไม่สบายหน่อยๆนะรู้สึกว่าจะเป็นหวัดอะเป็นหวัดเป็นไข้นะครับแต่ก็ ยังไม่ได้แย่เท่าไหร่นะน่าเอากันจริงๆนะก็แบบว่าเริ่มมีเสลดเริ่มเจ็บคอนะครับกูจะเป็นโควิดป่ะ <laughs> ไม่เป็นอยู่แล้วอยู่แต่บ้านนะครับ เพราะจากป่วยจากผ่าตัดยังไม่หายดีนะครับผมจะป้องกันหนึ่งไว้ก่อน มา <laughs> ไอ้นกตัวสุดท้ายนี่มีเป็นพันเลยทีเดียวโอ้โห เยอะไปละเยอะไปละมาแต่เราไม่กลัวนะครับเรา มีนุกพิฆาต <laughs> เราเอานุกมาทำไมวะเนี่ยโอ้โหเงี้ยเอาน้ำมาดีกว่า เฮ้ยเอาน้ำมาก็เสียเปรียบนุกมันอีกอะแต่ว่าน้ำก็ยังใช้ได้ดีอยู่นะโอเค เอาเพื่อ200มาโจมตีอะ ใจมันได้เหมือนกันนะเนี่ย ผมจะตายไหม ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย อึดทนเอามาตายอย่างนี้ไม่ตายแน่นอน <laughs> มาเลย กล้าโจมไหมดูดิมันจะกล้าโจมไหมครับ ลังเลจะจัดไม่โจมตีไม่โจมตีก็หวานหมู่นะครับเสร็จแล้วนะครับโอเค <laughs> มาเลยแลมโพฉันต้องใช้แกซะหน่อยแล้ว งานนี้ถ้าไม่ใช่แกคงชนะไม่ได้นายนี่แหละคือผู้เสียสละเรื่อยมา <laughs> นาทีนี้แหละฉันจะสอนบทเรียนให้พวกแกได้รู้ว่าการวิบวับ มันไม่จำเป็นว่าจะต้องชนะเสมอไปมาเลย ใส่เข้ามาโจมตี4นะผมตายนะโดนกัดก็ให้อย่างจัง <laughs> เรียบร้อยเฮ้ยตะกี้มันมีแค่4บอกว่า stack เฮ้ยมีแค่4มีแค่4คิดว่าอย่างนั้นนะ <laughs> มีแค่4มีแค่4มันเก็บได้แค่1นะครับโจมตี1โจมตี2โจมตี3นะครับแล้วอุ้ยเราต้องป้องกันนะถ้าเราไม่ป้องกันนี่สงสัยจะแย่นะ ป้องกัน1เดี๋ยวมันเปลี่ยนตัวมามันมี3มันมี3 9 1 9 9 2 18 9 3 27เรายังไม่ตายนะครับโอเค <laughs> ขอคำนวณก่อนคำนวณตัวกลางนะครับไม่นะเอาสิ มี90จริงๆ93 27บวกค่าอาจิเข้าไปน่าจะโจมตีประมาณ350นะครับ400เลยนะครับมีสิทธิ์นะครับแต่ว่าทำอะไรผมไม่ได้ผมมีเลือดตัว691มาเลยใส่เข้ามาไอ้นกดำนี่สไปโนซอรัสนะเฟ้ยนั่นเปลี่ยนตัวมานะครับ <laughs> คำนวณมาหมดแล้วแต่เตรียมตัวเตรียมใจได้เลยเอาไม่กล้านะครับใจมันไม่ได้อะเดมันมีแค่3นะครับผมจะถลุงมันเลยนะครับออกมา โจมตี1 2 3 4 5นะครับแล้วก็โจมตี6ไปเลยเหลือ1ก็พอตายซะอย่าอยู่เลย นี่นะ ตามเรียบร้อย 2,400 เยอะไปด้วยซ้ำนะครับ <laughs> มาแต่ยังไงมันต้องโจมตีเรา3อะเอาสิ <laughs> ยังไงมันต้องโจมตีเรา3อะเบื่อ4ด้วยซ้ำ มาเลยมันต้องเผื่อ stack เรา stack หนึ่งนะครับโจมตี4อย่างแน่นอนผมชนะแล้วนะ <laughs> โดนหลอกแล้ววัยรุ่น <laughs> นั่นไง266นะครับผมคำนวณเป๊ะเลยทีเดียวทีนี้ มีสมาธิจัดๆตายซะเถอะอย่าอยู่เลย <laughs> นาน5กับ2นับกัดด้วยนี่ไงเรียบร้อยอยากให้เป็นฉันเป็นฝ่ายลุกก็ได้ฉันลุกได้เองก็ได้ <laughs> มาแล้วแต้มต่อไปนะครับ โอ้โห33 2ทีลาก่อนแรงนี้ <laughs> แรงทองพยองเดชแล้วเฟ้ย มีเท่าไหร่วะเนี่ยอุ้ย169เอง นี่ขนาดต่อให้ก่อนต้องนานนะเนี่ยผมเข้ามาช้ามากครับตอนนี้ สองทุ่มสามสิบ แล้วนะครับคลิปนี้ผมจะไปลงพรุ่งนี้นะครับเพราะว่า ใครจะไปนั่งตัดอยู่ <laughs> ไอ้มันได้อย่างนี้สิ ตัดนะครับแต่ว่าต้องลงพรุ่งนี้แล้วนะเพราะว่าลงไปตอนนี้ใครจะดูล่ะมันก็มืดแล้วนะครับดึกแล้วนะครับกว่าจะได้ลงก็ไป 4-5 ทุ่มนะครับ ไม่ไหววะสงสัยจะสู้ยากนะครับผมก็จะเปลี่ยนขนาดไปเรื่อยๆนะครับ เอาเป็นประมาณ <coughs> คิดก่อนประมาณนี้ละกัน เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เอาตัว นี้วันนี้ต้องมีนกนะครับไม่มีนกนี่จิตใจมันไม่เล่าร้อน <laughs> เลยก็กลับเข้ามาแล้วนะครับผมยังดูโฆษณาอยู่นะที่พูดอย่างนี้อันน่ะ มาอย่างสวยแหมมีการเอากินเนื้อขั้นด้วยนะครับโอเคอย่างนี้ก็ได้ตัวดิ <laughs> ป้องกันไหมไม่ต้องอ่ะเราแข็งแกร่งอย่างนี้ไม่จำเป็นต้องป้องกันใดๆทั้งนั้นมาเลย <laughs> แกเข้ามาสุ่มสี่สุ่มห้าละคาราโตแกตายแน่จะฟาดหางเข้าที่หน้าของแกให้หน้ายุ้มเลยทีเดียวมากล้ากัดไหมไม่กล้าหรอกดูอาการนะครับมา โอ้โหได้แต่คำรามอย่างเดียวอ่ะวันนี้เราเจอคนตัดสินใจโคตรช้า <laughs> ไม่ได้อย่างงี้เด็กัดหนึ่งไหม ไม่กัดนะครับโอเค ไม่กัดก็ได้ป้องกัน2เหลือไว้1ครับ เฮ้ย ใจมันไม่ได้อ่ะนะพี่ <laughs> มาเลยไอ้คนนี้ผมภาพโปรไฟล์นี่เหมือนผมจะเคยเจอเลยนะครับในลีกไหนลีกหนึ่งนะครับ พอจะจำได้แวบๆนะครับโอเค ใส่เราต้องสังเวยแล้วว่ะถ้าเราไม่สังเวยแองกิโลนี่ไม่ใช่แองกิโลนะชื่ออะไรอะ <laughs> ไออะไรอะอียูโพโล เซพารัสนะครับโอ้โหชื่อเรียกยากชิบหาย <laughs> มาใส่เข้ามาได้เลยพี่ชาโคฉันพร้อมอยู่แล้วตาแดงก่ำเลยสินะโจมตี6ผมตายนะ <laughs> โดนอย่างจัง เรียบร้อยโรงเรียนจีนไปแล้วนะครับ ให้มันได้อย่างนี้สิวัยรุ่นเฮ้ยแต่มันมีแค่6ใช่ไหมเปลี่ยนตัวนะครับ เอานกมาเล่นดีกว่านะครับ <laughs> โจมตี1โจมตี2โจมตี3นะครับผมไม่ได้ดูค่า stack มันเลยนะครับตะกี้ อ้าวไม่เหลือ stack โอเคเรียบร้อย ถ้ามันเหลือ stack นี้ผมหงายท้องเลยทีเดียวแพ้เลยนะครับ <laughs> มาวิ504เลยเหรอ แต่ก็ไม่กลัวนะครับเพราะว่าผมมีตัวนี้อยู่นะครับสไปโนแรปเตอร์นะครับ ตัวนี้ตั้งใจผสมขึ้นมานะถ้าผมจำไม่ผิด <laughs> อ้าวเฮ้ยอย่างนี้ก็ได้ดิป้องกัน1 2 3 4 5นะครับเหลือไว้3พอ <laughs> แกไม่รู้จักสูตร5ซะแล้ว <laughs> มันเป็นสูตรที่ฉันคิดค้นขึ้นมาเลยถ้าต่างคนต่างไม่โจมตีแล้ว stack เต็มทั้งคู่ต้องอันนี้เลยนะครับสูตร5นะครับผมขอแนะนำเรียกว่า ไม่ตายอย่างแน่นอนนี่นะยังอยู่นะครับโอเค <laughs> ยอมเสียสักแต้มหนึ่ง แล้วก็จะสังหารแกอยู่นี่แหละโจมตี1โจมตี2โจมตี3โอ้โหเหลือไว้เพื่อนเต็มๆอ่ะตายซะอย่าอยู่เลยตัวใหญ่นักละโอ้โหใช้มือตบไปแกดู นี่เรามันไม่ธรรมดาจริงๆล้มยักษ์ด้วยมือเดียวอ่ะ <laughs> มาคาราโต กล้าไหมมีแค่117เนี่ยมันเลย มันลังเลจัดๆเลยทีเดียวนะครับแสดงว่าอาหารมันไม่มีอ้าวเฮ้ยอย่างนี้ก็พระเอกเลยดิสไปโนแรปเตอร์ มันสุดจริงๆตัวนี้ลุยจิ๋วแต่แจ๋วเรียบร้อยโอ้ย ชนะไปได้โดยที่ไม่มีข้อกังขาใดๆนะ <laughs> ตามึงไม่น่าครบเลยวะ ตาเหลือกๆยังไงก็ไม่รู้ไม่น่าครบเลยนะครับโอเคตุ๊บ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 โอ้โห121แล้วอ่ะ <laughs> อุ้ยวันนี้มาเร็วมากเลยนะครับอาจจะมีการผิดหวังกันนิดหน่อยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ จริงมันก็มาในไอ้นี่แล้วนะครับ season pass นะผมเลยได้มาใบหนึ่งนะถ้าเอากันจริงๆนะครับ ก็ season pass นั้นก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จได้สักเท่าไหร่นะครับก็เลยได้มาแค่ใบเดียวนะครับ ผมจะเอาตัวนี้ไปก็แล้วกันแล้วก็ตัวนี้ T-Rex ไปเล่นบ้างนะครับปะมันจะได้แบบว่าไม่น้อยหน้าไม่น้อยหน้า <laughs> ใครอยากรู้ข้อมูลลีกหน้ามั้งครับผมจะบอกให้ฟังนะครับข้อมูลลีกหน้า ข้อมูลลีกหน้าที่เราจะตีแย่งชิงกันนะตัวที่เราจะตีแย่งชิงก็คือผมยังไม่รู้นะครับ <laughs> แล้วไม่รู้แล้วมึงพูดทำไมวะก็จะพูดให้ฟังไงว่ายังไม่รู้ไงถ้ารู้ก็จะบอกนะครับว่ามันคือตัวอะไรนะครับผมก็จะต้องทำยังไงดีวะเนี่ย ป้องกันดีป้องกันดีไม่ป้องกันตายนะเนี่ยอาการนี้ไม่ได้เลยเก็บ stack ให้เพื่อนไม่ได้นะครับ โอ้โหดูดิ ตายแล้ว <laughs> ตัวกลางกับตัวล่างนี่โอ้โหแล้วกูจะไปล้มได้ไหมเนี่ยบ้าชิบหายเลยทีเดียว <laughs> มาแต่ไม่ต้องกลัวนะครับเดี๋ยวผมจะใช้สูตรลักไก่ <laughs> อย่าเรียกว่าลักไก่เลยต้องเรียกว่าสูตรทำเล่นธรรมชาติธรรมชาติธรรมชาติลงโทษเราปะ <laughs> มีสิทธิ์มีประเด็นอันนี้ธรรมชาติเราจะลงโทษเราก็ได้ตัวดีๆมีเยอะแยะมึงเสือกไม่เอามาตายแล้วเอ้ยยังอยู่ได้โอ้โถเอ้ย <laughs> นี่มันซุปเปอร์ซอรัสนะเว้ย ถึงฉันจะใหญ่โตแต่ฉันก็ไม่ใช่กระสอบทรายนะจะบอกให้ว่ามันโจมตีหนึ่งแง่ๆเลยทีเดียวมาโจมตีหนึ่งไหม กล้าไหม กล้าโจมไหมทีนี้มันคิดหนักจะจัดเลยแสดงมีแต่ผู้เล่นใหม่ทั้งนั้นเลยนะผมดูอาการแล้วนะครับโจมตี3นะครับ <laughs> ไอ้ผู้เล่นเก่าๆนี่เก่าๆแม่งคงขึ้นไปอยู่ข้างบนหมดแล้วไอ้มันได้อย่างงี้สิโอ้เรามันช้าไงเอ้ยทีเร็กนะครับ เปลี่ยนเอาสแคปลงมาดีกว่าสแคปเท่านั้น ที่จะจัดการได้โจมตี1โจมตี2โจมตี3ต้องโจมตียัน3เลยทีเดียวนะครับเหลือไว้เพื่อน4เลยนะไปตายซะไม่นะ 1,600เลยทีเดียวแข็งแกร่งเหมือนกันนะสแคป ตบเดียว1,600พาเกฟาโลซอรัสนะมา <laughs> แกจะมีบิดมูบิดม่วงอะไรฉันก็ไม่กลัวทั้งนั้นแหละ แกฉันหวังอยู่อย่างเดียวเท่านั้นให้แกโจมตี4 <laughs> แต่แกโจมไม่โจมตี4ฉันแพ้นานโจมตี4นะครับเข้าทางเราจะจัดถึงมันจะมีตัวดีกว่าเรา แต่เทคนิคเราโอเคฝ่าละมั้ง <laughs> โอ้โหนี่ต้องโจมตีกับสุดตัวเลยเนี่ยโจมตี1โจมตี2โจมตี3โจมตี4นะครับแล้วก็ ต้องป้องกันไหมต้องป้องกันดิ ป้องกัน1ป้องกัน2นะครับ อยู่แล้วได้ พอไหวอยู่ตายซะนี่นะ โอ้โห129เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ดีนะป้องกัน2นะครับถ้าป้องกัน3ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับมา คำราม คำรามจัดจัดโซโนล่ามา โอ้โห สงสัยจะต้องใช้สูตร5อีกแล้ว <laughs> ถ้าเราโจมตีเลยไม่มั่นใจนะครับ1 2 3 4 5นะครับแล้วเหลือไว้1แน่ <laughs> เข้าทางสุดๆ <laughs> มาวิกฤตอย่างเงี้ยถ้าใครใจเย็นสุดคนนั้นก็ชนะนะครับมันเลย <laughs> แต่ผมคิดว่าผมเก่าฝ่าอย่างแน่นอนดูจากการตัดสินใจนะครับตัดสินใจเข้าไป <laughs> อุ้ยดูเล็บหน้ามยาวมากเลยนะโซโนล่านะครับสังเกตได้ดีนะครับ นี่ถ้าโดนมันกระตืบนี่ตายห่าทันทีเลยนะทีเล็กเห็นไหมดูเล็บนิ้วโป้งหน้ามันนะครับ แต่ว่ากูไม่สนทั้งนั้นแหละยื่นคอมาอย่างงี้เสร็จกูละตายซะนี่นะกัดตรงต้นคอจริงด้วยเรียบร้อยโอ้ย ล้มดังคลืนนะครับนะ <laughs> ชนะแล้วด้วยทีเล็กวัยเยาว์ ป้าเล็กซี่ถึงขั้นออกมาแสดงความดีใจกับลูกหลานเลยทีเดียว <laughs> เอ้ยอีกทีเดียวเท่านั้นอีกทีเดียวเท่านั้นแลกเพชรจะไปไหนจะไม่ได้เสียวันนี้ <laughs> ซัม ได้อาหารนะครับได้ดีทีเดียวตั้งแต่เปิดมาบ้าบอที่สุดขอชนะอีกสักทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับเพื่อแรงเพชรของเรานะผมก็จะเปลี่ยนละ ไม่ดีแล้วอาการตรงนั้นมันรู้สึกว่ามันไม่ได้จริงๆแล้วนะครับผมก็จะเอาเป็นตัว ไหนวะ ที่มันจะแบบว่า อึดทนอมตะ เอาเป็น ต้องมีพืชสักตัวว่ะโอเคแล้วก็ต้องมีเนื้อสักตัวหนึ่งนะเอา377เลยแล้วกันจะได้เยอะหน่อยแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งมา <laughs> บิดหมดเลยมาเจอกันหน่อย ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับตะกี้เกมมันดีดออกนะผมนี่ยังยืนงงเลยทีเดียว <laughs> เอาใหม่ดีฟ่าเลยก็กลับเข้ามาแล้วนะครับผมก็จะใช้พลังไฮบริดระดับเริ่มต้นนะครับ <laughs> แล้วดูดิฝั่งตรงข้ามอ้าวเหี้ยเกมบั๊ก <laughs> ดูดิมีเลข76ด้วย <laughs> ไอ้มันได้อย่างงี้ซิ ไม่ได้แล้วเราเดี๋ยวเราอายไงเดี๋ยวเราแพ้แล้วเราอายนะโอ้โหตัวแรกผมก็โดนก็ให้แล้วดูดิ แล้วอย่างนี้จะไปสู้มันได้ยังไงเนี่ยบ้าบอที่สุดเลยทีเดียว <laughs> การจะขึ้นแรงเพชรของฉัน บ้าที่สุดโดนแล้วตายแน่ ไปแล้วนะครับ พลังไฮบริดเริ่มต้น <laughs> ไม่ได้เรื่องเลยจริงๆ900เหรอป้องกัน1ป้องกัน2ไว้ก่อนเหลือไว้1นะครับมายังไงก็ยังอยู่รอดนะมา <laughs> ฉันไม่ตายง่ายๆหรอกฉันจะโชว์ความเป็นอมตะให้แกดูมาเลย ฉันจะโค่นแกได้ไหมอยากจะรู้เหมือนกันโจมตี2นะครับโอเค ป้องกันไปก่อนป้องกันไปก่อนป้องกัน1 2 3นะครับแล้วเหลือไว้1มา <laughs> ไล่ stack มันไปเรื่อยๆอ่ะเอาสิ <laughs> ยังไงฉันไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอกมาอย่างน้อยๆต้องล้มได้สักตัวสองตัวแหละ เป็นเบต้าที่แม่งเลเวล35นะครับพลังโจมตีโคตรเยอะมา เอ้ยโดนตบไม่เป็นไร <laughs> ลันกาบอกสบายงานนี้ พูดเลยว่าสบายมาก โจมตีไหมโจมตีดีกว่าโจมตีหนึ่งดีกว่าบั่นไส้บั่นไส้เอาซะหน่อยนี่นะ <laughs> มันไส้เอาซะหน่อยมันเลย ดูสิว่าใครจะแข็งกร้าวกว่ากันโจมตีสี่ไหมล่ะกล้าไหมล่ะโจมตีสี่มาเลยไหนๆก็ไหนๆแล้ว โจมตีสามยังเหลือไว้หนึ่งอีกโอ้โหผมตายนะครับ บ้าที่สุด <laughs> บ้า มันยังเหลือไว้หนึ่งอีกว่ะ หายแล้วมันเหลือ3ตัวยังเหลือไว้หนึ่งโจมตี1โจมตี2โจมตี3นะครับโจมตี4นะครับแล้วก็ต้องป้องกันไหมมีต้อง300เลยนะป้องกัน1ป้องกัน2นะครับแล้วก็ วัดใจ น่านมันไว้ตัวหน้านะครับ <laughs> บอลเลยนี่นะไว้ตัวหน้าโอ้บูไม่ตายนะวิ่งหนีนะไม่ใช่บูนะเบต้า <laughs> วิ่งหนีไปแล้วนะครับมา เราไม่อยากรังแกเด็กไงมันก็เรื่องธรรมดานะมาเลย <laughs> ฉันเตรียมตัวเตรียมใจไว้เต็มที่แล้วโจมตีสิ ยังรอดเอาสิโอ้โหแต่มันต้อง 2,000 เนี่ยผมจะโจมตีเท่าไหร่เนี่ย1 2 3เฮ้ยไหวอยู่นะ300เอ้ย300อะไร376ไม่พอดูดิโอ้โหบ้าที่สุดถ้ามีอีกสัก stack หนึ่งพอเลยนะเนี่ยโอเค ให้มันได้อย่างเงี้ย มาแล้ว ชิบหายจะจัดเลยทีเดียว <laughs> นี่มัน ชาโค level max เลยเนี่ย <laughs> ไม่ level max นะครับ35นะโอ้โหแต่ก็ อันตรายจัดเลยทีเดียวโอ้โหแพ้นะเนี่ยอ้ายบ้าที่สุดเลยทีเดียว กัดกูได้แล้วรำคาญแย่แล้วอยากจะกลับบ้านนอนแล้วไม่นะเฮือ อาสา <laughs> ให้มันได้อย่างงี้สิ รู้สึกแย่ที่สุดเลยนะครับดันไปแพ้ได้ <laughs> มาเอาอีกสักยกหนึ่งดีกว่านะครับยังไงผมก็ยังอยากขึ้นแรงเพชรอยู่ดีนะครับ เราจะเอาตัวไหนไปดีวะเอาตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้อ่ะเล่นดีๆละมา <laughs> มาเลยโอ้โหดูแต่ละตัวดิ <laughs> เกมผมก็ยังบั๊กอย่างเช่นเคยนะครับโอ้โหชิบหายแล้วดูดี 2,900 เลยนะครับมันไม่ให้ผม ขึ้นแรงไปได้ง่ายๆนะครับ 2,300 นะครับชิบหายแล้วเราพลังโจมตีกัน300นี่จะไปโค่นมันได้ไง700ป้องกัน1ไว้ก่อนยังไงต้องป้องกันไว้ก่อนนะครับมา เราก็ยังได้เปรียบอยู่หน่อยๆนะจำนวนธาตุนะครับ เราแพ้พลาดไหมเราแพ้พลาดตัวแรก <laughs> มันไม่เปลี่ยนตัวด้วยอ่ะโอ้โหดูดิโหดร้ายที่สุดเลยอ่ะตายแล้วแล้วอย่างนี้ฉันจะไปชนะมันได้ไงโอ้โห 1,600 เนี่ยตัวนี้โอ้โห 2,300 ต้องโจมตีเต็มกำลังเลยนะครับมา ไหนๆก็ไหนๆแล้วมาวัดใจกันซะหน่อย มาโอ้โหเหลือไว้1ด้วยอ่ะเพื่อพิฆาตเราโดยเฉพาะเลยอ่ะตายแล้วแล้วเราเก็บได้7เองอ่ะ stack เอ้ยป้องกัน1ก็ไม่บอกว่าบอที่สุด <laughs> ชิบหายแล้ว อาการไม่ดี โจมตี3โอ้โหโชคดีที่มันโจมตี3นะ แต่ว่าเราเก็บ stack ไม่ได้ดิโอ้โหฉันขอโทษยูเนีย <laughs> ต้องโจมตีหมด max เลยทีเดียว โจมตี1โจมตี2โจมตี3โจมตี4นะครับโอ้โห stack มันไม่พอว่ะ มันไม่ได้จริงว่ะ <laughs> มาตายซะอย่าอยู่เลยนี่นะ ไม่ต้องกลัวพี่เขียว จะเป็นกำลังใจให้นายเสมอ ยังไงยูดอนมันก็ต้องเอาจริงเท่านั้นที่จะกัดเราล้มได้มาเลย <laughs> โจมตี4โอเค เงียบ ถ้าผมชนะได้นี่มัน Game of the Week Game of the Match เลยทีเดียว <laughs> เอ้ย แต่ละตัวดิ 2,000 กว่า 2,000 กว่าดังนั้นนะโอเค3โอ้ย2แล้ววะ3แล้ววะ โจมตี4เลยนะ <laughs> ตัวนี้มีอุ้ยมี200เอง200 200 200ป้องกัน1ก็พอนะครับ2 4 6โอเคมาพอไหวอยู่พอไหวอยู่ฉันมีเลือด 1,600 เองนี่นะยังไงก็ไม่ใช่สัตว์ประหลาดเหมือนไอ้พวก2ตัวแรกนี่ตัวหนึ่ง2,900เงี้ย2,708อะไรเนี่ยโอ้โหตายชิบหาย <laughs> มา แกคิดว่าจะวาดมือใส่ฉันง่ายๆฉันไม่แพ้หรอกจะบอกให้นั้นเหลือไว้1ก็ไม่พอแล้วไม่ทันแล้ว <laughs> ตายซะเถอะอย่าอยู่เลยแกจะเหลือเท่าไหร่ ฉันเตรียม stack ไว้แกแล้วนี่นะ ล้มได้ว้า <laughs> ใครก็หยุดฉันไม่ได้นะครับ หยุดผมไม่ได้จริงๆนะครับขึ้นแล้วนะครับแหลงเพชรนะครับเออ ว้าวโอ้ยอันดับที่89เลยเหรอ แจ๋วแจ่มสุดๆดูอันดับ1เนี่ยเดี๋ยวมาสอยเลยดีไหม392นะครับ <laughs> แจ๋วแจ่ม สำหรับในคืนแรกนี้ก็ถือว่าตัวเต็งเลยอะเรานี่มันคือตัวเต็งตัวเต็งเป็นหนึ่ง <laughs> เฮ้ย50มันบอกมึงก็ได้แรงเพชรไปแล้วไงมึงยังยาว50อีกอะผมว่าพอดีฝ่านะสำหรับค่ำคืนนี้นะให้เพื่อนๆไปเดากันนะว่าผมจะสามารถขึ้นไปถึงอันดับไหนของแรงเพชรนะครับแต่ว่าผมก็ดีใจสุดๆแล้วสำหรับค่ำคืนแรกนะสำหรับลีกนี้นะครับที่ผมก็ขึ้นแรงเพชรแล้วไง <laughs> ยังไงก็คงไม่มีใครขิงเราได้ง่ายๆแล้วแหละอาการนี้ <laughs> สำหรับใครที่กำลังต่อสู้อยู่นะครับหรือว่าเพิ่งจะรู้ข่าวสารว่าลีกกำลังจะเริ่มวันนี้นะก็ตีกันได้เลยนะครับวันนี้ก็เริ่มได้เลยนะก็ยังมีเวลาอีกหลายวันเลยนะเพราะวันนี้เป็นวันแรกนะครับอ่ะพอดีฝ่านะสำหรับเกมมันๆสนุกๆในวันนี้นะถ้าใครมีอะไรก็ ฝากคอมเมนต์ข้างล่างนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะและอย่าลืมอย่าพลาดเลยฝากกดกระดิ่งด้วยทุกคนส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอตัวลาไปตีลีกก่อนนะครับ <laughs> ไปตีต่อนั่นแหละ See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วเฟ้ย